เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมวันนี้กับข่าวรอบค่ำเรามาเริ่มกันที่เรื่องของราสมุส ฮอยลุนกันก่อนเลยครับวันนี้รายงานล่าสุดจากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมาคอนเฟิร์มว่าตอนนี้ราสมุส ฮอยลุนกำลังเดินทางมายังแมนเชสเตอร์แล้วครับและคาดว่าตอนนี้ก็น่าจะถึงแล้วด้วยซึ่งผมเองก็รอรูปภาพที่แหล่งข่าวจะปล่อยออกมานะครับแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีหลุดออกมาเลยดังนั้นก็น่าจะเป็นช่วงดึกของคืนนี้นะครับซึ่งก็น่าจะมีอะไรอัปเดตมากขึ้นกว่าเดิมครับกับดีลของราสมุส ฮอยลุนนอกจากนี้ครับก็มีรายงานจากทางอัลเฟรโด เปดูล่านักข่าวของสปอร์ตอิตาเลียนนะครับระบุว่าดีลระหว่างแมนยูไนเต็ดกับราสมุส ฮอยลุนนั้นน่าจะจบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับทุกอย่างจะเสร็จสิ้นและนักเตะจะเข้าการฝึกซ้อมกับทีมได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยและสโมสรนะครับก็คาดหวังว่าเขาจะได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับลองในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ด้วยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของฟากุนโด เปลเลสตรีกันบ้างวันนี้จากรายงานของทาง อี เอส พี เอ็น นะครับได้ออกมาระบุว่าเอริค เทนฮากได้ให้คำแนะนำกับทางเปลเลสตรีนะครับว่าควรจะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับสโมสรทเวนเต้ในลีกฮอลแลนด์มากกว่าครับถึงแม้ว่าในตอนนี้จะมีข้อเสนอจากหลายสโมสรที่ยื่นเข้ามาโดยเฉพาะจากทางโบคาจูเนียร์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่นักเตะน่ะสนใจอยากจะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวอย่างมากครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเฟร็ดกันบ้างวันนี้จากรายงานครับเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็กาลาตาซารายได้เจรจากันถึงเรื่องค่าตัวของเฟร็ดนะครับเป็นไปในทิศทางบวกและทางเฟร็ดเองก็ได้ตอบรับกับข้อเสนอของยอดทีมจากตุรกีทีมนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของนายทวารดาวรุ่งอย่างมาเตโควากันบ้างครับดูจากรายงานของ ไอ ดี เน็ต สื่อของเช็คนะครับได้ออกมาระบุว่าแอสตันวิลล่าสนใจจะคว้าตัวมาเตโควานายทวารวัยยี่สิบสามปีของทัพปีศาจแดงไปร่วมทีมครับแต่ว่าเอริค เทนฮากนั้นอยากเพียงแค่ปล่อยยืมตัวมากกว่าซึ่งตอนนี้ก็มีฮัลซิตี้ทีมจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับสนใจยืมตัวมาเตโควาไปร่วมทีมอยู่ในขณะนี้ครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันบ้างโดยทางเทนฮากนะครับได้ออกมาระบุว่าในตลาดซื้อขายของทีมไม่ว่าจะเป็นรอบไหนก็ตามครับต้องมีการเสริมทัพอย่างหนักเหมือนเช่นเดิมเนื่องจากว่าทุกปีทุกสโมสรก็มีการอัปเกรดทีมขึ้นมาอยู่ตลอดและกับผลงานของทีมในซีซั่นก่อนถึงแม้ว่าจะมีแชมป์ติดไม้ติดมือและก็ถือว่าทีมมีพัฒนาการขึ้นมาบ้างแต่อย่างไรก็ตามครับทีมก็ต้องมีการเสริมทัพเหมือนเช่นทุกปีด้วยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวว่าแน่นอนว่าผมมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอย่างเต็มที่กับเรื่องตลาดซื้อขายของเราแต่คุณก็เห็นกันแล้วว่าทีมอื่นๆก็ลงทุนกันไปมากแค่ไหนและกับการลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกมันจะเป็นเรื่องยากอย่างแน่นอนหากว่าคุณไม่มีการเสริมทัพคุณจะไม่สามารถต่อกรกับทีมในอันดับสูงๆได้ซึ่งทีมเหล่านี้มีการเสริมทัพกันอยู่ตลอดดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากนะหากว่าคุณไม่มีการเสริมทัพไม่ลงทุนกับการเสริมขุมกำลังของทีมกับตลาดนักเตะในทุกวันนี้คุณก็เห็นกันแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ผมก็ไม่สามารถทำอะไรเพื่อเร่งมันได้หรือว่าทำอะไรเพื่อคนอื่นดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสโมสรล้วนๆว่าต้องการพัฒนาทีมไปในรูปแบบไหน ถ้าคุณอยากจะต่อกรกับทีมอื่นๆ คุณก็ต้องลงทุนเป็นเรื่องธรรมดาแหละ เรามองหาคุณภาพที่ดีกว่าเดิมอยู่เสมอ ดังนั้นถ้าคุณอยากทำงานที่แมนยูไนเต็ดแล้วแล้วก็คุณก็ต้องทำผลงานให้ตรงกับมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้สูงมากๆให้ได้ด้วยเช่นกัน และเมื่อเราเจอช่องที่จะทำให้เราเป็นทีมที่ดีขึ้นได้ แล้วเราก็จะต้องทำมันให้ได้ในทันที เพราะทุกคนคาดหวังกับผลงานที่ดีที่สุดจากเราเท่านั้น หลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับว่าเขาให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายของบรรดานักเตะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนอนหลับหรือว่าเรื่องการกินก็ตามครับโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงเรื่องนี้ว่าโดยทั่วไปแล้วผมคิดว่าตอนที่ผมมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแรกๆนะมาตรฐานนั้นไม่ถูกต้องเอาเสียเลย และมันก็เป็นเรื่องจริงนะที่ผมต้องการมาตรฐานในด้านนี้ขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อน การพักฟื้น และด้านโภชนาการต่างๆของบรรดานักเตะขึ้นมาใหม่ เพราะสิ่งเหล่านี้จะสามารถสร้างความแตกต่างให้กับคุณได้ทันทีภายใน สามถึงสี่ วันเลยล่ะ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของแบ็กซ้ายตัวเก่งอย่างลุคชอกันบ้างครับดิชอได้ออกมายอมรับนะครับว่าเขาชินแล้วครับการมีบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นกัปตันทีม หลังจากที่ในซีซั่นก่อนบรูโน่ก็ทำหน้าที่แทนแฮร์รี่แม็กควายได้อย่างยอดเยี่ยมมาแล้ว ดังนั้นกับเรื่องนี้จึงไม่น่าแปลกใจสำหรับเขาเลยครับโดยลุคชอนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องดังกล่าวว่าเขาก็ยังคงเหมือนเดิมนะสำหรับบรูโน่เมื่อซีซั่นก่อนเรามองเขาในฐานะกัปตันทีมอยู่แล้วเคียงข้างกับแฮร์รี่แม็กควายและเขาก็สามารถจัดการกับเรื่องราวต่างๆได้อย่างดีมากๆเขายังคงเหมือนเดิมนะผมแน่ใจกับเรื่องนี้เขาจะยังคงมีทัศนคติที่เหมือนเดิมในการทำสิ่งต่างๆให้กับเราเพราะเมื่อซีซั่นก่อนตอนที่เขาเป็นกัปตันเขาเองก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริงๆหลังจากนั้นลุคชอก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับว่าเขารู้สึกแปลกใจไม่น้อยที่ดีลของเมสันเมาท์สโมสรสามารถปิดดีลดึงตัวมาร่วมทีมได้ตั้งแต่ช่วงต้นซัมเมอร์เพราะหากเป็นทุกทีทีมจะได้ตัวมาร่วมทีมหลังจากจบทัวร์ไปแล้วอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับดิลุคชอได้ให้สัมภาษณ์ต่อกับเรื่องราวดังกล่าวว่ามันค่อนข้างแปลกอยู่เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ผมดีใจที่ได้เขามาอยู่ที่นี่กับเราแล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่นักเตะใหม่ย้ายเข้ามาในตอนนี้เลยเพราะตามปกติแล้วพวกเขามักจะย้ายมาตอนที่เราจบทัวร์ปรีซีซั่นไปแล้วซึ่งผมมองว่าการได้มาทัวร์แบบนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะที่จะได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นและสร้างความคุ้นเคยกับเขาได้มากขึ้นตามไปด้วยนอกจากนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับนักเตะใหม่ด้วยเช่นกันนะที่จะได้อยู่กับเพื่อนร่วมทีมใหม่บรรดาทีมสตาฟและก็ได้ทำความรู้จักกันได้มากกว่าการที่อยู่แค่ในสนามซ้อมเท่านั้นด้วยจากนั้นลุคชอก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับถึงเรื่องการที่แมนซิตี้คว้าสามแชมป์ได้ในซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งกับเรื่องนี้ครับมันทำให้บรรดานักเตะของแมนยูไนเต็ดและก็รวมถึงตัวเขานั้นเจ็บปวดมากครับและมันก็สร้างผลกระทบให้กับนักเตะของทีมไม่น้อยด้วยโดยลุคชอนะครับได้ให้สัมภาษณ์ต่อกับเรื่องนี้ว่ามันเจ็บปวดมากๆนะและผมคิดว่าเราทุกคนในฐานะนักเตะเรารู้สึกเช่นนั้นกันหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผมที่เห็นพวกเขาที่แคมป์ทีมชาติอังกฤษมันยากที่จะยอมรับได้นะไม่ต้องมีแรงจูงใจมากไปกว่าที่เรามีอยู่แล้วแต่เรายอมรับกับเรื่องนี้ไม่ได้ดังนั้นเราไม่สามารถปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อีกผมว่าเราทุกคนนะทราบเรื่องนี้ดีผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องเริ่มสร้างสิ่งต่างๆบ้างแล้วและไม่ปล่อยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ได้ง่ายเหมือนเดิมในอดีตซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเราเป็นแบบนั้นเราในฐานะนักเตะทราบดีว่าเราไม่สามารถยอมรับให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้อีกครั้ง เรามาต่อที่บทสัมภาษณ์ของดิโอโกดาโลแบ็คขวาของทีมกันบ้างนะครับโดยดาโลได้ออกมาระบุว่าการมีคู่แข่งแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ พร้อมกับระบุนะครับว่าผลงานของทีมในซีซั่นนี้ต้องดีกว่าซีซั่นที่ผ่านมา และก็ได้ปิดท้ายนะครับว่าการได้ขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรนั้นทำให้เขามีความสุขมากๆ โดยดิโก้ดาโลนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องราวดังกล่าวกับทาง เอ็ม ยู ที วี ว่าในแต่ละตำแหน่งของทีมเรานั้นมีผู้เล่นอย่างน้อย สอง คนหรือว่า สาม คนที่สามารถลงเล่นและออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ ดังนั้นมันจึงเกิดการแข่งขันภายในทีมขึ้นมา ผมชอบการแข่งขันแบบนี้นะ ในตำแหน่งของผมนั้นมีเพื่อนที่ดีอย่างอารอนบิซากาที่เป็นแรงกระตุ้นชั้นดี ซึ่งมันก็เป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้ผมอยากจะยกระดับขึ้นมา เพื่อให้ผมเป็นนักเตะที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมกับผลงานของเราในซีซั่นก่อนนั้นถือว่าเราได้ตั้งมาตรฐานเอาไว้สูงมากพอสมควรเลยนะ แต่เราเองก็ยังมีอะไรให้ต้องปรับปรุงในทุกจุดที่เราเคยผ่านมาแล้วเช่นกันให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในซีซั่นนี้เราคาดหวังไว้มากว่ามันจะต้องดีขึ้นกว่าในซีซั่นก่อน ส่วนเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ของผมนั้นสโมสรได้แจ้งว่าผมจะเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ของทีมในซีซั่นนี้ และก็ต่อไปของสโมสรด้วย และเอริค เทนฮากก็มีส่วนสำคัญต่อผมมากเช่นกันนะ ตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่ที่นี่ ที่ทำให้ผมเนี่ยพัฒนาขึ้นมาแบบก้าวกระโดด ดังนั้นมันแทบไม่ต้องคิดมากเลยเมื่อสโมสรยื่นข้อเสนอเข้ามา ผมก็เซ็นรับมันทันทีหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม